จัดเก็บสะตอไว้ทานนานเป็นปี
มีวิธีทำยังไงคลิปนี้แม่นิดมาแบ่งปันไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
สตอที่แม่นิดได้มา
จะเป็นญาติพี่น้องฝากมาให้จากทางใต้ค่ะ
ถ้าจัดเก็บไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้เลยมีสีคล้ำวันสองวันก็เน่าเสียแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเก็บสตอไว้ทานนานๆกันค่ะ
ค่ะ มาเริ่มที่วิธีที่หนึ่ง
ให้จัดเตรียมกล่องหรือกระอับพลาสติกตัวอย่างแบบของแม่นิดเลย
ตาม
หรือว่าเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ และก็มีนี่เลยกระดาษทิชชู่ค่ะ หรืออาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้ก็ได้
ค่ะ
จากนั้นเราก็นำสตอมาทำการปอกด้านข้าง
ได้ ค่ะ
ใช้มีดเล็ก ๆ แบบของแม่นิดนี้ก็ได้พอปอกด้านข้างเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการเป็นชิ้นตามตัวอย่างของแม่นิดได้เลยให้พอดีกินแต่ละมื้อ
ค่ะ หั่น ค่ะ
จากนั้นก็นำมาห่อในกระดาษทิชชู่ที่เราจัดเตรียมไว้
ให้แพ็คห่อ สามถึงห้า ชิ้นค่ะ หรือว่าจะแพ็คพอดีกินแต่ละมื้อก็ได้นะคะ วิธีการทำนะคะ พอได้ตามจำนวนแล้วเราก็ทบหัวทบซ้ายเลยนะคะ แล้วก็ทบหน้านะคะ นี่ก็ได้หนึ่งห่อ พอได้มาแล้วนะคะ เราก็ทำการแพ็คใส่ถุงพลาสติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ